สวัสดีชาว hardcore ต่อเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาโชว์การทำแอนิเมชันแบบ hardcore กันเลยทีเดียวนะครับ หลังจากว่าถ้าเกิดเรารู้เทคนิคการไปแล้วการทำการอะไรไปแล้วมันก็อยากไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง แต่ถ้าเกิดเรามาดูการทำแอนิเมชันเลยมันอาจจะได้ trick กันคนละแบบ นะฮะวันนี้ก็จะมาทำการ์ตูนกากๆนะครับคล้ายๆกับโดราเถื่อนนะครับการ์ตูนยอดนิยมในตำนานเลยนะฮะที่มีคนหลายบอกว่าเกรียนแล้วก็เถื่อนสมชื่อเลยนะครับ <laughs> นะฮะอ่าอย่างแรกที่เราต้องเริ่มก็คือการปรับไซส์นะฮะเราก็ปรับแค่ยังไม่ต้องปรับหรอกครับ เอฟ พี เอส ก็ความเร็วกับความในการแสดงภาพนะครับก็ปรับไปที่ ยี่สิบห้า เอฟ พี เอส แล้วกันนะครับ อย่างแรกที่เราต้องสร้างก็คือว่าเราจะวาดโนบิตะก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็วาดอีเหี้ยแว่นลงไปนะครับโดยการวาดวงกลมนะครับไม่ได้ครับโนบิตะมันต้องหน้าเหี้ยๆนะครับหน้าเหลี่ยมๆไม่เอาดีกว่าครับใช้ ไม่เอาไม่ใช้ อันนี้ฮะใช้ดินสอแล้วกันไม่ใช้บัตนะฮะโอเค วาดลงไปนะครับโนบิตะหน้าเหี้ยๆหน่อยนะฮะนี่มันหน้าเหลี่ยมเกินไปแล้ว อ่าโนบิตะจะหน้าอย่างนี้แล้วก็ทรงผมจะกินเกียนหน่อยนะฮะ เอาวาดนี้ไปนะฮะ <laughs> แล้วก็วาดแว่นของเขานะครับ อย่างนี้นะฮะแล้วก็ทำการลบเส้นออกไปนะครับ โอเค น่าเฮี้ยมากเกินกว่าที่เราจะรับได้ที่ก่อนที่ผมคิดไว้นะเนี่ย สุดยอด เออ เอ้าสีรั่วนะครับ บางครั้งเราก็ใส่สีไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่ามัน ไอตรงเนี้ยมันเหมือนเคยใช้ Paint ไหมโปรแกรม Paint อะแล้วมันแบบสีมันรั่ว กูต้องมานั่งหาเนี่ยแม่งรั่วตรงไหนเนี่ย ไอสัตว์เอ้ยเริ่มมาก็เจอปัญหาแล้วเจริญเถอะมึงอีเหี้ย งั้นกูจะเริ่มยังไงเดี๋ยวเนี่ยกูจะคัดดีไหมเนี่ย ไม่ทันแล้วครับพี่น้องครับ เอาใหม่งั้นวาดผมใหม่ไม่เป็นไรเว้ย แม่ง วาดผมโนบิตะนะฮะอ่าทรงเกรียนๆหัวกะลาครอบอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บวาดตัดๆไปเลยนะฮะโอเคจากนั้นก็ใส่สีเยี่ยม เอ้า ไอสัตว์ อ่าโอเคอ๋อมันร่วงนี้นี่เองกูเจอแล้วนะฮะวาดหน้าโนบิตะลงไปเถื่อนๆหน่อยนะครับจากนั้นก็วาดลำตัวนะฮะประมาณนี้นะฮะเรายังคงทำงานที่ layer หนึ่งนะฮะ วาดชุดของเขาลงไปด้วยนะครับจากนั้นตัดเส้นออกนะครับจากนั้นเติมเขาให้โนบิตะด้วยนะครับเมื่อเหมือนเขาตอนอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับไปเจอกับชิซุกะพอดีนะฮะหน้าก็เหี้ยพอกันนะครับสมควรที่อ่านะฮะโอเค เติมหนวดลงไปด้วยนะครับโอเค อ่ามาจากนั้นก็ใส่สีเหลืองลงไปว่าชุดของเขาจะเป็นสีเหลืองกากๆนะฮะใส่ตัวเดียวนะครับไม่ได้ซักอะไรเลยนะครับ อ่าสีเหลืองลงไปแล้วนะครับใส่สีลำตัวสีเนื้อ อ่านะฮะนี่ไม่ใช่สีเนื้อละตัวซีดเลย <laughs> ตัวซีดเหลืองเลย สีเนื้ออยู่ไหนวะ อยู่แถวนี้บอกว่าอ่ะ ลงไปนะครับตามด้วยแว่นดำนะครับโอ้โหมันจะหล่อเกินไปแล้วนะ นะฮะอันนี้ layer แรกใช่ไหมฮะอย่างแรกผมจะทำให้มันเดินมานะครับ เราได้ก็กด เอฟ หก อ่าแล้วก็เลือกลงมาตรงนี้นะครับเพื่อให้มันเหมือนเดินลงมาใช่ไหมกด classic tween ลงไป แล้วก็ขึ้นมาใหม่ อ้าวเฮียอะไรมาสองอันนี้เนี่ยโอเคขึ้นไป ลง ขึ้นอย่างนี้ฮะแล้วก็ลวดใส่ classic tween อันเดียว อย่างเงี้ย มันเร็วเกินแล้วก็มาปรับได้นะฮะอันนี้ ปรับไป โอเคมันไม่เนียนก็เพิ่มความเนียนลงไปตอนอันสุดท้ายนะอ้าวเฮียแล้วไง อ้าวชิบหายละเลยยำแล้วมึง โอเคอ่าเพิ่มความเนียนไปหนึ่งร้อยนะฮะอันสุดท้าย นี่นะฮะโนบิตะก็จะเดินมานะครับจากนั้นเราจะวาดชิซุกะนะฮะตามต้นฉบับนะครับก็กูไปเอาขนตูดพองมาติดนะฮะ นะจะงงว่ามาจากไหนกันอ่าเดี๋ยวนะชิซุกะวาดยังไงวะ <laughs> กูต้องเข้า Google ไปเปิดแล้ว เข้า Google ไปเปิดดูหน้าชิซุกะก่อนนะฮะ เดี๋ยวนะ กูก็จำไม่ได้หน้าชิซุกะเป็นยังไง ชิสุ <laughs> คือรูปหมาไหมชิซุกะดิเออไม่ใช่หมาชิสุคนละเรื่องเลย ชิซุกะเร็วดิอ่ามาแล้วนี่ครับอ๋อหัวก็จะอ๋อเป็นอย่างนี้นะฮะน่ารักนะครับแต่เราจะมาวาดในอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับในเวอร์ชันโดราเถื่อนนะครับผม อ้าว <laughs> เฮีย เฮ้ยนี่รูปอะไรอ่ะ โหสุดยอด หน้าอาเบะ โอ้โห ฮาวะ สัตว์หาเกินพิกัด เดี๋ยววาดเออผมจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ฮะ ใช่เปล่าวะอ้าวมึงขึ้นมาหาพ่อเหรอหลอนกูแล้วไอ้เหี้ย อาเบะหลอนกูแล้ว ไหนวะ อ๋อแล้วก็มีอันนี้อยู่ข้างหลังโอเคสำเร็จ Mission Accomplished นะฮะเติมสีผมลงไปป้าบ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  ป้าบป้าบป้าบโอเคดูดสีมานะครับใส่ให้นี่นะฮะจากนั้นก็ วาดตัวลงไปนะครับตามด้วยเสื้อสีสีสีชมพูตามฉบับเธอกันเลยทีเดียว นะครับ สีชมพูไหนวะให้มันเป็นสีชมพู โอเคนะฮะแล้วก็วัดหนวดลงไปนะครับจะขาดไม่ได้ก็คือหนวดนะครับ โอเคนะฮะ จะได้เป็นชิซุกะหน่อยนะครับแล้วก็มีสิวด้วยนะฮะ <laughs> จุดลงไปอะเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวสกายมันกูมีคนทักมาแล้วเนี่ย จุดจุดจุดเต็มหน้าแล้วก็ทำตาโลโลหน่อยนะครับทำตาเหลือกหน่อย นะฮะ เออกูจะแดกหัวมึง นะฮะเอาตาโลโลลงไปนะแล้วก็ เอ้ยสีขาวสิวะ อย่างนี้นะฮะแล้วก็ทำปาก โอเคชิซุกะเสร็จแล้วนะครับวาดเฮี้ยหน่อยฮะจากนั้นก็แปลงเป็นอ่ะแปลงดีกว่าไม่ต้องแปลงก็ได้เดี๋ยวไอ้เฮี้ยนี่เดินมาใช่ไหม เราไอ้นี่เข้าไปซ่อนก่อนนะครับเข้าไปซ่อนในฉากก่อนนะครับพอไอ้เฮี้ยนี่เดินมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้นะฮะแล้วก็กด เอฟ ห้า เพื่อ ระยะเวลาไป จากนั้นก็ชิซุกะก็โผล่มานะครับโดยการ add keyframe ไว้นะครับจากนั้นก็ keyframe ที่สองแล้วก็ลากไอ้เฮียชิซุกะมานี่นะครับใส่ classic tween ลงไปนะครับปรับความเนียนเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฟุ๊บ ฟุ๊บมาแล้วดูครับตกใจกดเล่นดูครับ นะฮะจากนั้นจะเราจะทำให้ชิซุกะควักปืนออกมายิงนะฮะเอ้ยไม่เอาดีกว่า เพราะว่าเอออำชิซุกะหยิบปืนออกมายิงเพราะว่าไปยิงหัวชิซุกะคลิปที่คลิปที่แล้วนะครับ จัดการซีเดโอสำเร็จนะฮะแต่มันไม่สำเร็จนะไปโดนหัวอิชิซุกะตายฉะนั้นเราก็ทำคลิปนี้เป็นคลิปอ่าชิซุกะล้างแค้นแล้วกันนะครับวาดมือวาดปืนก่อนนะครับ ปืนโอเคแล้วก็วาดมือของมึงนะฮะ อันนี้เราแยก layer กันนะครับอันนี้ layer ตัวส่วน layer มือนี่อยู่อีก layer หนึ่งนะฮะอันนี้ layer อัน layer มืออันนี้ layer ตัวอันนี้นะฮะโอเคดูสีมาไอสัตว์ดูสีมานะครับโอเค ลบนี่ออก นะครับอันนี้ก็เป็น layer มือแปลงเป็น movie clip นะครับเพื่อเราจะได้หมุนได้นะฮะจากนั้นก็ เดี๋ยว เริ่ม keyframe ตรงนี้นะครับ เอฟ หก ตรงนี้เพราะมันออกมาตรงนี้ใช่ไหมล่ะและไอ้ที่เนี่ยมันไปค้างที่อันนี้ได้ไงลบออกให้มันเป็นสีขาวไว้เพราะมันจะมาเริ่มตรงนี้ เอ้ยไม่ได้ เริ่มตอนนี้ดิ เออมาถึงแล้ว ปุ๊บพอจะเข้าใจไหมปุ๊บ เอ้ยอยู่เฉยก่อนไม่เอาเดี๋ยว ยกมานี่เดี๋ยวประมาณ keyframe ที่นี้นะฮะ จากนั้นก็ฟุบ แอะเพิ่มเพิ่มมาปุ๊บพอเพิ่มมาแล้ว ต้องทำตัวกระตุกด้วยนะฮะพอมาแล้วก็กด keyframe ขึ้นไปเอามันไปข้างบน เอ้ย ไม่ใช่ดิ เอามันไปข้างบนหน่อยแล้วก็เลื่อนลงมาให้มันชักกระตุกเหมือนว่าเราหยิบปืนออกมาอะไรเงี้ย ไอ้นี่ก็ keyframe แรกนี้ keyframe สองก็หมุนมือไปทางนี้ นะ แล้วปืนไปไหนวะเนี่ยกูลืมวาดปืนแล้วเนี่ย ปุ๊บ แกะ แกะเร็วเกินไปบอกว่า ใส่ความเนียนไปหน่อยขาดความเนียนไม่ได้ ใช้ใช้ปืนนิ้วยิงนะครับ จากนั้นก็ยิง กด เอฟ หก นะครับแล้วก็เลื่อนมันไปข้างหลังเหมือนเหมือนยิงปืนนะฮะ ปังลงไปแล้วก็เอาให้มันเอ็นหน้าขึ้นประมาณสี่สิบห้าองศาแล้วเหมือนยิงปืนไปแล้ว อย่างนี้ฮะแล้วก็สร้าง keyframe เอฟ หก ปรับให้มันกลับมาที่เดิมนะฮะ อย่างนี้ มันจะได้ปังกลับมา ปึ้งเห็นไหม ปึ้งอะไรไอ้เคียโนบิตะก็คอหลุดตายนะครับโดยการโดนปืนนิ้วยิงนะครับ เดี๋ยวพอมันปึ้งนี้แล้วใช่ไหมไอ้เคียนี่ก็กด เอฟ หก แล้วก็ โนบิตะลงไปนอน เอ็นลงมาอย่างนี้ ลงไปนะครับ อื้ออื้อแล้วก็วาดเลื่อนนะครับโดยการสร้าง layer ใหม่นะครับจากนั้นก็วาดเลื่อนลงมา เลือดเราต้องเอาโหดๆนะครับให้ได้ ได้ใจชาวล็อกนะครับ อย่างนี้เนี่ย keyframe แรกแล้วก็ keyframe สองกด เอฟ เจ็ด นะครับ เพื่อ อ่า แล้วก็เปิดดูไอ้นี่ เอ้ย กดไอ้ตรงนี้นะครับ เพื่อเราจะได้เห็นภาพข้างหลังนะครับ เพราะว่าคือเราวาดงี้ อ้าว แล้วกูจะวาดยังไงต่อวะเนี่ย เราจะไม่รู้โดยการกดในนี่ ปุ่มไอ้นี่นะครับ Onion Skin นะครับ เพื่อเราเห็น skin ข้างหลัง แล้วก็ปรับมาแค่อันเดียว โอเค ให้เราได้เห็นแค่อันเดียว แล้วก็วาดเลือดต่อ กระฉูดปับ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  อ่า วัดกระเด็นหน่อยนะฮะ โอเค เสร็จละ ปัง ปัง มาละ ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ตึ๊กตึ๊ก ปิ๊ก ปัง นะฮะ ก็เป็นการทำแอนิเมชันเบื้องต้นนะครับสำหรับใครศึกษาก็ลองไปทำกันดูได้นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว กี่นาทีแล้วเนี่ย พระเจ้าสิบนาทีนะฮะ นานเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เป็นไร